สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lalaluné นะครับ แล้ววันนี้เราจะพาทุกคนไปรวมตัวที่ถูกปลุกกัน โดยวันนี้เราจะมา test rate ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเนาะว่ามันจะออกดีหรือไม่ดีแค่ไหน วันนี้จะรวมประมาณ สิบ คู่เนาะ โดยตัวที่จะรวมก็มีอะไรบ้างเอ่ย มีน่า ยอนฮี สกาเลต และบิสกิต คือทำไมถึงมาทำคอนเทนต์เนี้ยเหรอ ตังมันเฟ้อตอนแรกมีเยอะมากเลย พออัพตัวไปก็เริ่มหมดเนาะ แล้วก็เนี่ยการ์ดอีเวนต์คือมีเยอะมาก ไม่รู้จะไปทำอะไรดี คือเห็นเงินแล้วมันก็คันไม้คันมือเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือ ตอนนี้ผมจะมาหาตามหาสกาเลตตัวที่สอง ทำไมถึงอยากได้ตัวที่สอง นี่ อุ๊ย กดผิดเนาะ อันนี้ ใช่ครับ ผมมีสองอัน นี่คือสาเหตุที่ทำไมผมถึงหาสกาเลตตัวที่สองครับ ก็ไม่รอช้าเนาะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ตัวแรกมีหน้ารวมกี่คู่เอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าคู่ คิดว่าจะได้กันไหมอะ <laughs> ก็เป็นมีหน้าตัวที่สองเนาะ ตัวนี้ไม่จริงจังเนาะ เพราะว่าผมไม่มีผลึกให้มัน ก็ถ้าได้มาก็ดีเอาไว้ประดับคลังเนาะ อืม รวมกับคนรวยจริงๆ <laughs> ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า คู่แรก อืม คู่ละแสนเลยเหรอ แพงจังปะ ติดไหม ติดไหม ตู โครม คู่แรกก็พังแล้ว คู่ที่สอง ห้าเปอร์เซ็นต์ มีความหวังเสมอ พัง คู่ที่สาม ตูม <laughs> พังหมดเลยเหรอ คู่ที่สี่ ตูม และคู่สุดท้าย ปัง <laughs> ห้าคู่พังหมดเลย ก็ตัวแรกเราก็ไม่ได้เนาะ เราไปดูยอนฮีกันดีกว่า ยอนฮีอาจจะได้ก็ได้นะ ยอนฮี ยอนฮีได้สามคู่เนาะ ไป คู่ที่หนึ่ง ตูม ตูม แตก <laughs> คู่ที่สอง ไป ไม่ไป แตกอีกแล้วอะ คู่ที่สาม มาไหม คือ <laughs> ก็ตอนนี้ทั้งหมดเราก็รวมไปแปดคู่เนาะ ไม่ติดเลยสักคู่ โอเค เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันดีกว่า นี่สกาเลตเราเก็บไว้รวมที่หลังเนาะ สกาเลตได้สามคู่เหมือนกัน บิสกิตได้สองคู่ น้องขนมปัง ติดไหม เฮ้ย ติด รวมเล่นๆฮะ บิสกิต ตัวที่สอง ทาดา <laughs> คือ ยังไงดีอะ ก็ดีเนาะ ได้ตัวที่สอง โอเค number one ต่อไป ไปสกาเลตกันดีกว่า ขอติดมั่งเหอะ อยากได้ ไป ติดตัวที่สองได้ไหมเนี่ย ไปคู่ที่สอง ติดไหม ไม่ติด โถโถโถ ไปคู่ที่สาม บูม อุ้ยตัวที่อยากได้ไม่ได้เนาะ โอเค ก็วันนี้เราก็ได้ <laughs> บิสกิตมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งเนาะ ก็โอเคเนาะ โอ้เสียดายอยากได้สกาเลตตัวที่สอง เฮ้อ ก็ไม่เป็นไรครับ สำหรับวันนี้ก็โอเคเนาะ ได้บิสกิตมาอีกตัว ก็รวมไปทั้งหมด เท่าไหร่กี่คู่ สิบสาม สิบสี่ คู่เนาะ ติดมาตัวหนึ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคเนาะ โอเคแหละ นี่ ก็ถ้าอันนี้ได้กระแสดีเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะมี อี พี ที่สอง อี พี ที่สาม อี พี ที่สี่ ให้ เพราะว่าเงินก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไรอยู่แล้ว การ์ดอีเวนต์มันก็เฟ้อ ไม่ใช่การ์ดอีเวนต์เนาะ มันคือการ์ดวัตถุดิบเนาะ มันเฟ้อมา ไม่รู้ไปทำอะไรดี เฟ้อล้นสุดๆ ก็เราจะมารวมกันแบบนี้แหละ มันก็เป็นคอนเทนต์ที่สนุกดีเนาะ ผมก็ชอบแนวลงทุนแบบ ไม่เข้าตัว ก็ถามว่าหมดไปเท่าไหร่ ตอนแรกมีงบประมาณ สี่ ล้านเนาะ ก็ สาม ล้านกว่าๆเนาะ ได้บิสกิตมาอีกตัวหนึ่ง ถือว่าโอเคเลย ครับ ขออนุญาตปิดคลิปครับ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืม 구독과 좋아요 แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย